เอาละเพื่อนๆ แล้ววันนี้นะคะ ปอก็มี mod เนื้อเรื่องใหม่จะมาเล่นอีกแล้วนะคะ ซึ่งเจ้าของ mod นี้นะคะก็ได้ติดต่อปอมาโดยตรงเลยนะคะ เออ ภูมิใจแฮะสำหรับชื่อ mod นะคะ เป็นชื่อว่า นาโอมินะคะ อะไรอ่ะ เขาให้เรานะคะกดตัว F นะคะ เพื่อเริ่มเล่นเนาะ อุ้ยอะไรเนี่ย โอ้ เฮ้ย น่าสนใจอยู่นะ จะบอกว่าคนที่สร้าง mod นี้นะคะ เป็นชาวเวียดนามจ้าทุกคน นี่เลยค่ะ นี่เป็นตัวละครที่เราจะต้องเล่นนะคะ เขามีชื่อว่านาโอมิเนาะทุกคน มาดูว่าเรื่องราวของนางนะคะจะเป็นยังไงเนาะโอ้ และนี่ก็เป็นหน้าตาของตัวละครนะคะที่เราจะต้องเล่นนะคะ เอาดีๆนะ ลักษณะทรงผมเนี่ยเหมือนจะเป็นเอ่มโทมิเอะปะ เพราะว่าใส่ที่คาดผมด้วยนะคะ ไปค่ะทุกคนไปดูกันว่าเนื้อเรื่องของเราจะเป็นยังไงนะคะ เรามาถึงโรงเรียนแล้วค่ะทุกคน คือตัวมอดเนี่ยจะอยู่ในภาคของ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะคะเพื่อนๆ และนี่ก็เป็นหนามหัวใจคนที่หนึ่งนะคะ ที่เราจะต้องมากำจัดเนาะ เออเพราะว่านะหน้าตาเนี่ยดูมีความคล้ายๆกับน้องสาวของรุ่นพี่มากๆเลยอะเดี๋ยว ทำไมเธอกับรุ่นพี่หน้าตาเหมือนกันเลยวะ แต่ว่าตอนนี้นะคะปอเนี่ยไม่รู้ว่าหนามหัวใจของมอดนี้นะคะ มีทั้งหมดกี่คนนะคะ และนี่ก็เป็นรูปโปรไฟล์นะคะของตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในมอดนี้นะคะ ก็น่ารักอยู่นะเพื่อนๆ เหมือนกับว่าจะมีเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นนะคะ ที่เขาเพิ่มมาใหม่เนาะ หลักๆก็คือจะมีผู้หญิงคนนี้ค่ะ ซึ่งปอเนี่ยไม่เคยเห็นเลยนะ แล้วก็นี่เลยค่ะ หนามหัวใจนะคะ ชื่อว่าซาโตมินะคะ เออ ชื่อโคตรน่ารักเลยอะเอาล่ะทุกคน เอาล่ะเพื่อนๆเดี๋ยวดูซิ เอ่อ ตอนนี้ตัวละครนะคะ ก็กำลังมายืนทำสิ่งที่ตัวเองเคยทำนะคะ ของทุกวันใช่ไหม ว่าแต่ วันที่หนึ่งเนี่ยซาโตมิจะไปอยู่ที่ไหนหรอ เราขอมาสะกดรอยตามนางสักหน่อยก็แล้วกันนะคะ ตอนนี้นางอยู่ชั้นบนนะคะ เหมือนว่ากำลังจะขึ้นไปเก็บกระเป๋าหรอ เฮ้ยไม่สิ เหมือนนางจะอยู่ในห้องเราอะเอาดีๆ นี่เธออยู่ห้องเดียวกับฉันเหรอเนี่ย ต้องใช่แน่ๆเลยค่ะ อ๋อเดี๋ยวนะ นางมาอยู่ในห้องเราแล้วก็นั่งอยู่ตรงโต๊ะของโอซานะด้วยนะคะ แต่ดีนะจะบอกว่านางเนี่ยเอ่มไม่มีผู้ติดตามนะคะ ทุกคนก็คือว่าภารกิจของนางคือนางต้องการถุงเท้าสีชมพูนะคะ อีกแล้วเหรอ คือฉันเจอแต่ quest เดิมๆนะคะเนี่ย จะบอกว่าจังหวะนี้นะคะเราก็สามารถลงมือได้เลยนะเนี่ย คือมันง่ายมากๆเลยอะทุกคน แต่ทีเนี้ยถ้าปอรีบเล่นไปเนี่ย ปอไม่รู้ว่าสัปดาห์ต่อไปนะคะ จะมีหนังหัวใจหรือเปล่านะคะ ทุกคน เพราะว่าตัว mod คือเพิ่งสร้างมาล่าสุดเลยนะคะ เอาจริงๆนะ mod ตัวนี้เนี่ยเพิ่งปล่อยมาวันนี้เป็นวันแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันแล้วกันนะ การกำจัดนางคือเราจะมาวางยาดีไหม แต่ว่า อืมถ้าวางยาเนี่ยอาจจะดูเสี่ยงไปไหม เพราะว่าเราเนี่ยไม่รู้ว่านางเนี่ยจะไปกินข้าวหรือเปล่านะคะ นี่หวัดดี เฮ้ยปอว่านะ นางซาโตมิเนี่ยจะต้องเดินมาตำแหน่งตรงนี้แน่ๆเลยอะใช่ปะเออ มันคือตำแหน่งเดียวกับนางหัวใจคนที่หนึ่งในภาคของเรียวบะเลยนะคะ เมื่อเราเนี่ยรู้แล้วว่าตอนเช้านางเนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ เดี๋ยวปอขอลองข้ามนะคะ ไปเป็นตอนพักกลางวันค่ะ เผื่อว่าเราจะได้อะไรเพิ่มเติมนิดหน่อยเนาะ เอาล่ะ สวัสดีเพื่อน ดูสิมาดูว่าตอนพักกลางวันนางจะไปกินข้าวกับใครนะคะ แต่ปอว่านะ นางน่าจะไปกินข้าวกับรุ่นพี่แน่ๆเลยอะแก เนาะ เฮ้ยหน้าเหมือนไส้จริงๆเลยเนี่ย คือแบบว่าเมื่อไหร่ฉันถึงจะมีโอกาสได้นั่งข้างๆรุ่นพี่บ้างวะ ลำพังคือรุ่นพี่เนี่ยก็ไม่ค่อยชอบหน้าเราแล้วนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยหน้าตาเหมือนคนโรคจิตค่ะ เขาก็เลยไม่ เขาก็เลยไม่ค่อยสนใจเราเท่าไหร่นะคะ ทีนี้ปอขอเร่งเวลาค่ะทุกคน อยากรู้ว่าหนึ่งวันของนางเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะ นางมาแล้วค่ะ แล้วนางก็เดินมากินข้าวตรงนี้นะคะ กับเพื่อนๆของนางเว้ย แปลว่านางก็ไม่ได้มีกิจกรรมนะคะ ร่วมกับรุ่นพี่เลยนะ ถ้าแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นตอนเช้ากลางวันหรือว่าตอนหลังเลิกเรียนเนี่ย คือมันจะง่ายกับเรามากๆเลยนะ เพราะว่านางคือตัวคนเดียวนะคะ โอ้หวัดดีสาว ว่าแต่วันนี้เธอจะไปทำเวรที่ไหนเหรอคะเฮ้อเอ่อ ตอนนี้เหมือนฉันจะลืมเอาอุปกรณ์มาค่ะ ขอวิ่งมาเอาอุปกรณ์ก่อนก็แล้วกันนะ นี่มันสภานักเรียนคนเก่านี่หว่า ตอนนี้คือนางไม่ได้เป็นแล้วนะคะ นางก็คือกลับมาเป็นคนปกติ เออ ก็คือไม่ได้แบบว่ามีอำนาจแล้วนะคะ นี่นางหัวใจ มาเออเธอ เธอพอ เอ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย ทุกคนเห็นปะ คือคือผู้หญิงคนนี้มันค่อนข้างสงสัยในตัวปอมากๆเลยนะคะ ว้าย เอาดี เราเข้าใกล้นางไม่ได้ด้วยอ่ะ นางเป็นใครวะ นางเป็นหัวหน้าชมรม ทดลองนี่หว่า ทำไมนางถึงดุล่ะ ซาโตมิมันนี่สิเพื่อน แต่ว่าตรงเนี้ยมันมีผู้ชายหนึ่งคนนะคะกำลังทำเวรอยู่นะ ไม่รู้ว่าเขาจะมายุ่งกับเราหรือเปล่านะคะ เฮ้ยทุกคน จังหวะนี้โคตรดีเลยอะ จริงๆนะ นี่เธอมาตรงนี้สิคะ เออจ๊ะเอ๋ อือ จะเอ๋ไหมล่ะจ๊ะเออทุกคนจะบอกว่าเมื่อกี้นี้นะคะเฮ้ยมีคนเห็นด้วยอ่ะอย่านะ อย่าเข้ามา ว้าย อุ้ย สภานักเรียนมาเห็นพอดีเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวรอบนี้นะคะคือปอจะต้องเคลียร์คนนะคะที่อยู่รอบข้างของนางด้วยนะคะเพื่อความชัวร์เนาะ แล้วก็มาเอาเชือกตรงนี้หนึ่งเส้น พร้อมกับกรรไกรนะคะเออกรรไกรปอมีอยู่แล้วนี่หว่ามาฮะ ซาโตมิอยู่ไหนจ๊ะนี่หรอเอ้า นางไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะทำไมนางเดินเร็วๆอ่ะทุกคนคือปอว่านะตอนเช้าอ่ะเหมาะที่สุดแล้วค่ะเพราะว่านางอยู่คนเดียวนะคะเฮ้ยดูดิเห็นปะนางอยู่ในห้องนี้คนเดียวอ่ะคือมันเป็นอะไรที่แบบว่าง่ายมากๆเลยนะคะ ดูดิทุกคนมันง่ายเกินไปปะ แค่เราเนี่ยอาศัยช่วงเช้าเช้าเลยนะแล้วก็รีบวิ่งขึ้นมาในห้องนี้นะคะก็สามารถที่จะกำจัดนางได้เลยค่ะแบบว่าไม่ต้องสงสัยเลยนะคะ เฮ้ย คือมันง่ายมากเลยอ่ะแกมันง่ายไปปะ เออเฮ้ย ตกใจอะไรอ่ะ เฮ้ยเออเดี๋ยวนะอือหือสู้จะสู้เหรอจะสู้กับพี่เหรอไอ้น้องไอ้หนุ่มคนนี้คือคนที่แอบชอบนางนี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะขอล้างกรรไกรก่อนแล้วกันนะทุกคนเพื่อความชัวร์ค่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า อย่า timing คือแบบ ไม่ได้เลยอะคือคนจะซวยไงทุกคนคือแบบว่าเกิดแต่กับเรานะคะ โอ้โห
Two thousand years later.
นี่ไงมาแล้วเออเข้ามาเลยค่ะโดนแน่ เออเข้ามาเข้ามาไม่ต้องมาแบบว่าทักทายฉันค่ะอืม ตอนนี้แหละทุกคน อย่าเพิ่งมีใครมานะขอร้องเลย ขอร้องเลยทุกคน อย่านะ อย่าเข้ามานะ โอ้ my god เออแล้วก็เราจะทำการนะคะรีบห่อร่างของนางค่ะคิดว่ารอบนี้ปอรอดแน่นอนค่ะอุ้ยเฮ้ยสำเร็จแล้วว่ะว้าวเป็นยังไงล่ะจ๊ะกว่าเราจะสำเร็จเนี่ยก็เจ็บมาเยอะนะคะต้องล้มเหลวก่อนนะคะทุกคนเอิมเราจะต้องเอาศพของนางเนี่ยไปเผาทิ้งนะคะซึ่งข้างบนก็คือมีเครื่องเผาอยู่ค่ะเป็นเครื่องประจำของปอเลยคือปอใช้บ่อยมากนะคะคือมันง่ายดีไงแล้วก็ไม่ต้องเดินไกลด้วยนะคะลาก่อนนะซาโตมิ ว้ายเฮ้ย เฮ้ย อะไร ทำไม timing ในวันนี้มันถึงไม่ดีเลยวะ แต่ว่าดีนะที่เขาไม่อะไรเท่าไหร่นะคะ รอดตัวไป จะมีใครรู้ไหมเนี่ยว่าในตู้เนี้ยมันคือคน <laughs> เออ ไม่น่าจะมีใครสังเกตนะคะทุกคน โอ้ยสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาลองโหลดเล่น mod นี้นะคะ เดี๋ยวปอจะทิ้งกัดนะคะ ไว้ให้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ปอจะฝากให้เพื่อนๆนะคะ ไปช่วยกันกดติดตามด้วยนะคะทุกคน เอาล่ะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปของปอด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน